โอเค สวัสดีครับ พบกับช่องของลุงสองสองน้ำ V หนึ่ง นะ มาดูกันที่ Lucky Time รอบเที่ยงวันนี้นะ ไอเด็กข้างไข่แจ้งมาอีกแล้วนะ แอดมินอีกคนหนึ่งของเรานะ ชื่อว่าเด็กข้างไข่นะ รุ่นลูก รุ่นลูกเลย เออ ลุงรู้จักนะ ปั่นสล็อตเก่งมากคนนี้นะ แจ้งมาในรอบนี้นะ มีสาวถ้ำคู่รักแล้วก็ พี่เสกแล้วก็หีบนะ ลุงจะขอเลือกเล่นเกมหีบแล้วกันนะ เพราะว่าเป็นเกมสายปั่นนะไม่อยากคิดอะไรเยอะนะ ขอกำไรสักนิดสักหน่อยนะ ถ้าเป็นไปได้ อยากจะจัดออกมานะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงขออนุญาตเข้าไปดูในเกมเลยแล้วกันนะ เกิดใครอยากเข้ากลุ่มแบบนี้นะ เดี๋ยวลุงทิ้งทางเข้าไว้ให้ดีกว่านะ ใต้คอมเมนต์แรกนะ ก่อนรับชมคลิปเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ไป ไปดูกันที่ทุน หมื่นสองพัน นะ ตีกลมๆนะ เกมนี้สายปั่นไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยลูก วาง bet bet จำนวนเท่าไหร่ตามที่ชอบเลยนะ ลุงขอ bet ห้าสิบไปแปดสิบหมุนนะ ยาวๆยาวๆเกมนี้ไม่มีอะไรมาก คำนวณจากซ้ายไปขวาลูก ข้างนอกไม่มีอะไรพิเศษวิเศษวิโสเลยแค่มีจากซ้ายไปขวาหลักๆอย่างเดียวพอ ให้มันติดเถอะ ถ้าจะมีเห็นตื่นเต้นหน่อยก็น่าจะมีวายแถวยาวๆอ่ะ มีโผล่มามั่งนะปะปลายนะ แทบจะไม่โผล่เลยนะ <laughs> เอาจริงๆอ่ะ หมื่นสองพัน นะ เดี๋ยวเรามาปั่นให้เข้าฟรีกันสักรอบสองรอบนะ ถ้าเกิดไม่มีกำไรเดี๋ยวเราค่อยขยโยกไปเล่นเกมอื่นนะ สาวถ้ำก็น่าเล่นนะ มันนิ่งๆเว้ย อ่ะกระดิ่งมานะ เกมนี้กระดิ่งก็จ่ายค่อนข้างเยอะอยู่นะ และชอบมาบ่อยอยู่เหมือนกันนะ ตัวนี้เกมเกมนี้ถ้านับจุดพิเศษของมันน่าจะเป็นวายแบบ เรียงมาหนึ่งแถวอะไรประมาณเนี้ยเห็นค่อนข้างบ่อยนะ เดี๋ยวปั่นกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็รู้นะว่าวายมันจะมาเป็นแถวอีกไหมนะ เมื่อเช้าจัดฟุตบอลไปนะ โอ้โห บอกตรงๆเลยว่าแม่งโคตรผิดหวังนะ ปกติเป็นคนเล่นเกมเส้าหลินซ็อกเกอร์เช้าวันจันทร์อ่ะยังไงก็ได้นะโอกาสที่จะแพ้เนี่ยมันก็มีอ่ะแต่มันไม่ค่อยเกิดไง ดันมาเกิดวันนี้นะ โอ้โห อารมณ์แบบอย่างเซ็งนะ ไหนจะเซ็งลิเวอร์พูลไม่พอแล้วมาเจอเส้าหลินซ็อกเกอร์ใส่ไปอีกนะ อยากจะร้องนะ มาลุ้นพี่หีบกันก่อนขอกำไรสักเกมหนึ่งก่อนได้ไหม มากันต่อตัว เอ มายาวๆมาคำนวณจากซ้ายไปขวายังไงก็ดูง่ายนะเกมแบบนี้ แปดสิบหมุนถ้าใครจะเดินไปนี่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 คือตัวพิเศษของมันนะวายจะมาลักษณะนี้แต่มาไม่บ่อยนะข้อดีของการมาลักษณะนี้คือตัวคำนวณเราเพิ่มขึ้นมาถึงสี่ตัวเลยนะเว้ยเออ หนึ่งสองอ่ะต้องมีอยู่แล้วใช่ไหมอ่ะมันต้องมีอย่างน้อยๆหกตัวนะเว้ยหก คำนวณคูณไปดูดิเยอะอยู่นะเยอะอยู่นะ หมื่นสองนะตอนนี้เหมือนกับเราปั่นอยู่ที่ทุนเดิมเลยนะไม่ขยับขยื่นไปไหนเลยว่ะ เกมนี้ถ้าใครจะเล่นนะแนะนำว่าใส่หูฟังให้ดังๆนะคอยฟังเสียงตอนมันมีคำนวณแล้วเงยหน้ามาเล่นก็ได้นะ อาจจะเพลินๆเหมือนลุงกดมือถือไปด้วยก็ได้นะพอเสียงดังค่อยแวบเหงือบ เรือบขึ้นมาดูนะเออมาไม่หยกอู้ยหยกติดอยู่นะ คำนวณจากซ้ายไปขวาเออเกมนี้ดูง่ายดูง่าย ดูง่ายแต่นี่ดอกนี้มาค่อนข้างจะสวยเลยลูกเจ็ดร้อยยี่สิบนะ ทำทะลึ่งไปนะการคำนวณก็ยังมีอยู่นะขยับขยื่นทีละนิดทีละนิดอยู่ มาต่อลูกเคลูกสวย มาทีละนิดมาทีละนิดแบบนี้พอไหวพอไหวนะเคมาก่อนร้อยยี่สิบห้านะแต่ตัวอักษรก็ไม่ไหวนะทุกเกมอ่ะถ้าเป็นตัวอักษรก็ประมาณนี้แหละจ่ายไม่ดุเดือดนะ เคมาก่อนเคกับ เอ นะเรียงมาเลยอย่างละสามตัวเบาหวิววิว ขยับไปลูก และช่องนี้ก็หนึ่งอาถรรพ์อีกหนึ่งเรื่องนะช่องนี้นะไม่ค่อยชนะนะ ตีหมุน เหมือนกับเราอยู่ที่เดิมนะแต่จำนวนหมุนเราถึงแปดสิบอยู่นะถือว่า ถือว่าจ่ายดีนะลุงลุงชอบเลยถ้ามาแบบแบบนี้ลุงมองว่ายังมีการจ่ายอยู่บ้างนะ ไม่ใช่อยู่บ้างอ่ะจ่ายค่อนข้างดีเลยเออลุ้น scatter ก่อนติดไม่ติด อือหือ แม่งหมุนสุดท้ายแทนที่จะเป็นของแถมให้หน่อยก็ไม่ได้นะ เล่นไปบ่นไปนะกำลังดูอยู่ว่าจะไปทางไหนดู ทางไหนดีนะในกลุ่มก็ไม่มีคนเล่นว่ะเบ็ดร้อยแล้วกันนะห้าสิบหมุนห้าพันบาท อย่างน้อยๆขอเหลือสัก เก้าพันอ่ะเอออยากกินเยอะนะอยากกินเยอะนะไม่น่าจะกินเกินสามพันอ่ะ ถ้าจะให้ดีอ่ะเอากำไรมาเลยดีกว่า Scatter มาหนึ่งตัวนะ scatter ได้ลุ้นแค่ครั้งเดียวเองนะ พอเป็น bet ร้อยเหลือห้าสิบนะไม่กล้าไปเยอะนะแปดพันนี่เกิดไม่จ่ายตุ้มเดียววูบนะนั่น โอ้โหหยกไปกองอยู่ข้างหลังหมด หนึ่งเกมนะหนึ่งเกมสำหรับคนใจเย็นนะดูง่ายนะยังน่าดูกว่าเกมพูดจิ๋วอีกนะเกมนี้นะพูดจิ๋วแม่ช่องมันเยอะนะโอ้โหแล้วกว่าจะแบบเข้าฟรีมันไม่สนุกอะของพูดจิ๋วมันต้องมีคำนวณอย่างเดียวถึงตัวคูณจะขยับนะแต่เกมนี้มันมีวายลงวายล็อกอยู่มั่งนะ ถ้าให้เลือกเล่นสองเกมพูดจิ๋วกับเกมนี้นะลุงเอาเกมนี้ว่ะยังไงก็หนุกกว่า หายไปประมาณพันห้าตอนนี้ กับอีกยี่สิบแปดหมุนที่เหลือ สองพันแปดร้อย บาท ยังไงก็น่าจะเกิน แปดพัน แล้วแหละรอบนี้ ไม่น่าจะต่ำกว่า แปดพัน อ่ะถ้าลักษณะแบบนี้ยังจ่ายอยู่มั่งนะ อาจจะไม่ถึงหมื่นแต่ไม่น่าจะต่ำกว่า แปดพัน แล้ว ขยับต่อตัว เค มาก่อน อีกนิดนึง เค มาลูก สิบเก้าหมุน กำลังจะลงต่ำกว่าหมื่นนะนะอุ้ยยังขยับโผล่มาอีกนิดนึงมา เก้าพัน ละ เก้าพัน แล้วเริ่มจะขยับได้แล้วแหละโอ้โหรางวัลก้อนตรงก้อนโตไม่โผล่มาให้เห็น โอ้โหหยกมันมาสวยนะแต่มันเรียงไม่สวย เรียงตำแหน่งเออลุ้น scatter ก่อนหยกไปแน่นอนอ่ะหนึ่งไอไอไอน้ำเต้าน้ำเต้าหยกอ่ะลุ้นเข้าฟรีไม่ติด เต้าสี่สิบบาทโอ้โห bet ร้อยได้สี่สิบเองวะสามอัน อีกสิบเอ็ดหมุน เป็นหมุนนี่กลมๆก็หนึ่งพันน่ะนะ พันร้อยตอนนี้ไหลมาอยู่อีกเจ็ดหมุนเจ็ดร้อย นี่วายล็อกเออโอ้โหล็อกเหมือนจะเยอะ bet ร้อยทำไมดูมันจ่ายเบาจังว่าพวกสัญลักษณ์พวกนี้มันน่าจะเป็นตัวไม่แพงมากนะ ตัวโยกอ่ะน่าจะแพงอยู่แล้ว นี่โยกแบบนี้มันต้องมาแล้วอีกสามหมุนสามร้อย ไม่ต่ำกว่า แปดพัน ยังได้อยู่ถ้าไม่ต่ำกว่า แปดพัน ยังพอถูไถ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  มากันต่อครบแล้ว แปดพันหก แปดพันห้า มีคำนวณไหม ไม่มีคำนวณทิ้งท้ายเว้ย โอเคเปิดเทอร์โบดีกว่า ขอดูอะนะขอดูอะนะ ขอเป็น bet ร้อยแปดสิบหมุนนะกันวัดไปเลยนะ แปดพัน บาทดูว่าจะเข้าไม่เข้านะติ้งต่างแม่งอุ้ยดอกนี้ร้อยเจ็ดห้า สายรีบนะสายรีบเล่นกับเวลาได้สักพักแล้วต้องรีบแล้วแหละ ยังไงถ้าเกินเจ็ดหรือแปดนาทีอ่ะลุงว่ามันน่าจะบุกได้แล้วนะ อีกอย่างนึงแหละหัวร้อนด้วยแหละ ขยับอุ้ยดอกนี้สวยเก้าร้อยหกสิบไปกองอยู่ข้างหลังก็ไม่เป็นไรนะถ้าหนึ่งกับสองสามติดมาอยู่แบบนั้นก็ใช้ได้นะเอมาก่อนแปดสิบ ขยับแปดสิบหมุนนี้ถ้าได้เข้าฟรีสักรอบน่าจะฟื้นกลับมาได้นะ มาไม่สี่สิบสี่ ขยับอีกนิดหนึ่งสี่สิบหมุนสุดท้ายแม่งยังไม่มีลุ้นเข้าฟรีเลยตอนนี้ แต่ไม่เป็นไรนะเปิดเทอร์โบอุ้ยดอกนี้สวยพันห้าร้อยบาทอย่างเยอะกระดิ่งเรา ถ้าเปิดเทอร์โบแบบนี้ตู้มเดียวถ้ามันเข้ามันล็อกทันทีนะมันไม่มีคำว่ายั่วว่าจะติดไม่ติดนะยิ่งเกมนี้คำนวณเสร็จหายไปเลยนะไม่มีคำว่าจะไหลลงมาต่อนะ ติดคือตู้มเดียวติดเลยนะอุ้ยดอกนี้ตัวอักษรล้วนๆห้าร้อยสิบบาทนะ ตามเยอะตามเยอะตามครึ่งหนึ่งแล้วนะไม่ไหวนะไม่ไหวจะเคลียร์นะถ้าตามครึ่งหนึ่งอ่ะเออ scatter มันเงียบไปไหนไว้เจ็ดหมุนโอ้โหวายสอง แปดพันบาทใช้ไปหายไปประมาณสองถึงสามพัน ยังไงก็ต้องไปต่อว่ะถอยหลังไม่ได้นะอยู่ที่ว่าจะปรับอย่างเดียวนะพอเล่น bet สองร้อยแล้วกันนะวัดไปเลยอีกทีหนึ่งนะ กะว่าถ้าเข้าแล้วพลิกกลับมาได้นะเอมา ลองดูเออสามร้อยหกสิบอุ้ยเข้า bet สองร้อยเอาแล้วมึงติด ติดนะโอ้โหตอนแรกแม่งใจไม่ดีนะมาดูกันว่าจะล็อกตัวไหนนะขอเป็นตัวอักษรนะกันจะได้ไปกันต่อเยอะๆนะเจเจโอ้โหขอเจได้อีกนะมันลงบ่อยไอตัวพวกนี้อ่ะมันลงบ่อยนะ โอ้โห ติดเว้ย โอเคลุ้นกันว่ามันจะล็อกตำแหน่งสวยไม่สวยนะหมุนแรกล็อกไหมล็อกมาเลยนะแถวสามนะ สองสามโอ้โหมันล็อกมาแล้วลูก ไม่ล็อกนะโหเป็นตัว เค อย่างเดียวเบาหวิว เจมาต่อไหมไม่โอ้โหไปแถวสี่ แถวสองต้องมาแล้วนะเว้ยอีกสี่หมุนอุ้ยได้หมุนฟรีมาหนึ่งนะเป็นห้าหมุนนะ ต้องล็อกแถวสองให้ได้นะอุ้ยโยกมาเบาๆลูกสามร้อย แถวสองติดไหมแถวสองติดมาแล้วโอ้โห ข้างหน้าตัวอักษรอย่างเดียวนะสองพันสี่สิบบาทข้างหน้าต้องเป็นสัญลักษณ์กระดิ่ง กระดิ่งมาล็อกอีกนะโอ้โหดอกนี้ล่อไปเท่าไหร่อีกนั่นสองพันห้าร้อยนะอีกหนึ่งหมุนอย่าเป็นตัวอักษร เต็มกระดานก็จริงแต่เป็นตัวอักษรนะสองพันสามสิบบาทเออ โหอีกอือหมุนสุดท้ายคิดว่าจะทิ้งทวนสักหน่อยนะหนึ่งหมื่นกับเจ็ดร้อยบาทนะโอ้โห สะใจนะเข้ามาเบ็ดสองร้อยมึงเข้าพอดีนะโทษใครไม่ได้นะโอ้โหดวงตัวเองล้วนๆนะเดี๋ยวขอหยุดก่อน ไปเล่นเบ็ดร้อยดีกว่าถ้าแบบนี้นะขอเลี้ยงกำไรไว้นะสักสามพันนะสามสิบหมุนดูเอาเบ็ดร้อยสามสิบหมุนนะ อย่างน้อยๆขอเอาทุนออกไปนะ จบสามสิบหมุนนี่คือพอนะอันนี้มาลุ้นกันว่าจะได้เท่าไหร่ดีกว่านะ โอ้โหแม่งโล่งเหมือนยกภูเขาไฟออกจากอกเลยนะเบ็ดสองร้อย เข้าดึงกำไรกับทุนกลับมาได้เฉยนะ อืมถ้า bet ร้อยเมื่อกี้ไม่ถึงนะ ไปต่อลูก เอ มาอู้หูที่รางวัลก้อนโตมาแบบนี้ แบบนี้อีกเจ็ดหมุนยังไงก็มีกำไรแล้วนะ จะเยอะจะน้อยอยู่ที่เจ็ดหมุนนี่แหละสุดท้ายแล้ว กำไรโผล่แน่นอนนะตอนนี้โผล่มา สามพัน นะ สามพัน บาทพอเอาแบบนี้พอแล้วกันนะเดี๋ยวลุงไปหาเกมอื่นเล่นต่อดีกว่านะก็ขอบคุณ Lucky Time รอบนี้ด้วยแล้วกันเอาเป็นว่าใครอยากมีกลุ่มแบบนี้ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเหมือนเดิมนะถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้ด้วยกันเดี๋ยวลุงไปหาอีกสักเกมเล่นต่อกันไปล่ะบ๊ายบาย